ก็สวัสดีด้วยความสุดอลังการของขบวนพาเหรดโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์สตูลครับ เดี๋ยวก่อนอีเดินนะครับ ไปแลบรรยากาศหัวเช้าๆ นะครับ นี่มือกลองพร้อมแล้วครับ เดินดีๆ นี่วังอีมั่มหน้าเรากัน <laughs> เดี๋ยวเหยียบเอากระโปรงนะครับ กระโปรงมันยาว วันนี้ต้องสวยงาม ทุกคนต้องสวย ต้องไม่ความว่าทารูจกันปากแดง ทารูจอีกก่อนนะ <laughs> นักเรียนเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยแล้วค่ะครู เอือดหมดแล้ว <laughs> เริ่มเดินได้ นี่กีฬาสีเริ่มแล้วครับ วันนี้เป็นขบวนพาเหรดสุดอลังการจริงๆ ถ้าใครมาเห็นวันนี้นะครับ แหม บุตรหลานของท่านแต่ละคน ทารูจกันเล็กมาได้ นี่เล็กที่สองว่าลุงเราอะไรงามตั้งเป็น นี่ดรัมเมเยอร์ โอ้โห สวยปังเพนกับนี่สีเขียว ไม่ก็มาเดินกันเป็นขบวนตั้งแต่สี่แยกกีบีหลังนะครับ เดินมาเรื่อยๆ ผ่านถนนบุรีวานิช แล้วก็ไปหน้าผ่านหอนาฬิกานะครับ ผ่านโรงพัก แล้วก็ไปถึงโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์นะครับ และแต่ละขบวนนะครับ ถ้าเห็นแล้วแม่เอ้ย ชาติวันนี้ ถ่ายรูปกันโทรศัพท์นี่เม็ดแบตเลย ไม่ก็มา มือกลองเต็มนี่ สวย เจ้าหญิงกบเลยเนี่ย <laughs> สวยจริงๆ นี่ขบวนชุดพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แต่งตัวกันสวยงาม นี่ใครเล่าแล้ว น้องวุ้นนี่เหลือในเดียวนี่ สวยจัง สีฟ้า สีฟ้านี่สว่างงามหวาเพื่อนนี่พอดี <laughs> ต้องขนาดนั้นนิด นี่สีเหลืองครับ อลังการจริงๆ นี่สีฟ้าไม่หมดทีเลย สีฟ้าจังเสียนะครับ สว่าสีกว่าได้ทำไทยมากหวาเพื่อนแล้วอันนี้ ปูดปูดปูด เป่ากันเหงือกพร้อมเลย <laughs> นี่โรงเรียนของสงขลานะครับ เราเอามาช่วยเป็นดุริยางค์เสริมนะครับ นี่ผ่านหอนาฬิกานะครับ โอ้ หอนาฬิกานี่นะครับ ถ่ายรูปไปสวยจริงๆ นะครับ โอ้ นี่สีเขียว ผ่านหอนาฬิกา ผมต้องตั้งกล้องตรงนี้เลยนะครับ เพราะพลาดไม่ได้เลย ตรงนี้มันสวยหวาเพื่อน นี่สุเหร่ามัมบังนะครับ นี่อาจารย์ บ๊ายบายอาจารย์ <laughs> ครูก็เดินกัน นี่นักเรียนนะครับ โรงเรียนอนุบาลนี่เชียร์กันแล้ว พอเห็นขบวนพาเหรด ว้าว เด็กๆ โอ้ย ชอบใจกันใหญ่เลยเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปหนูขึ้นโตขึ้นไปโรงเรียน พ.ศ. หนูก็เป็นพันนี้แหละ นี่กทานะครับ นี่ดรัมเมเยอร์ครับ อยากเป็นกทา ดรัมเมเยอร์ จะได้ควงเธอบ่อยๆ <laughs> นี่สโลแกน สโลแกนของผมเอง <laughs> เลยตอนนี้เขาซ้อมกันไม่ก็มา ซ้อมกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับ หว่าอีได้พันนี้ไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ นี่สีชมพู นี่ดรัมเมเยอร์สาวๆ ตั้งเป็น โอ้โห อะไรตัวนู้น <laughs> โอ้ หรอยจริงครับ วันนี้แม่ก็มาใครพลาดงานนี้นะครับ พลาดไม่ได้มาถ่ายรูป ถือว่าพลาดกีฬาสีสุดยิ่งใหญ่ นี่เป็นปีแรกนะครับ ที่ ผอ. โรงเรียนนะครับ ท่านศิราวุธ ยุนุยนะครับ ได้จัดขึ้นมา นี่น้องมุกครับ น้องมุกสวยจัง น้องมุกวันนี้จำไม่ได้เลย แต่ละคนหน้าเหมือนกันหมดครับ ไม่รู้ถ่ายรูปใคร ลูกเองหลานเองก็จำกันไม่ได้แล้ว ต้องโบกมือบ๊ายบาย นี่น้องแพทครับ นี่นักกีฬาว่ายน้ำ นี่คนนี้เก่งครับ น้องแพทของเราวันนี้ นี่ใครลาววันนี้ โอ้ เหนื่อยแล้ว ดูดน้ำแล้ว พ่อส่งมาไม่กินแล้ว นี่สีเหลืองครับ เอ้ สีเหลืองนี่เดินกันพร้อมเพรียง ไม่ก็มาแต่งตัวเหมือนกับชาวดอยชาวเขานะ อย่าเหยียบกระโปรงนะ เดี๋ยวหัวหลำลง <laughs> ระวังแหละ กระโปรงถูพื้นแล้วไม่ก็มา สวย พันพรือต้องสวยไว้ก่อน นี่ผ่านโรงเรียนอนุบาลทักษิณสยามครับ เด็กนักเรียนมาโบกมือบายบาย ชอบใจกันใหญ่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์กันแล้ว ก็ไม่ก็มาสิ้นสุดกันตรงนี้นะครับ อ่ะ ด้วยความรักความชอบนะครับ ชอบที่ไหนไปเชียร์สีนั้นครับ โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์สตูลครับ